พิกุลทองยันไม่ยุบสภาหลังผ่านงบ หกเก้า ซัดข่าวลือมโนไร้ข้อเท็จจริง นายก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเชื่อว่าจะผ่านการเห็นชอบในวาระที่สองและวาระที่สาม โดยไม่มีปัญหาใดๆ ก่อนส่งต่อให้วุฒิสภาพิจารณานายก่อแก้วกล่าวว่าที่ผ่านมามีสื่อบางรายวิเคราะห์ว่าหลังพรบงบประมาณผ่านสภาแล้ว รัฐบาลอาจทำการยุบสภา ขอเรียนในฐานะสสพรรคเพื่อไทยว่าตลอดช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินแนวคิดนี้จากบุคลากรสำคัญหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแต่อย่างใด ดังนั้นการวิเคราะห์ว่าจะมีการยุบสภาหลังผ่านพรบงบประมาณจึงเป็นเพียงการมโนที่ปราศจากข้อเท็จจริงโดยสิ้นเชิง